เน้น เน้น วีแมนวีแมน โอ้ยใสสวย วีแมนนะผมเมื่อกี้เต็มคำ จังหวะลากขึ้นมาบนถนนแล้วหลุดนะ เดี๋ยวก่อนแป๊บนึง สักครู่ วีแมนนะครับผมนี่ นี่นะใส่สวยเลยอ้วนๆเลย นะฝากไว้ด้วยกับวีแมนแล้วก็นี่รอก บอสซูด คัน บอสซูดเหมือนกันนะครับผมนี่ หาซื้อได้ตามร้านอุปกรณ์ตกปลาใกล้บ้านท่านนะครับผมทั้งรอกทั้งเหยื่อทั้งคันนะครับผม ไงก็ฝากไว้ด้วยครับกับวีแมนกบยางหลังอ่อนขนาด1 โอ very good
โอเค ฟังนะ คือเรื่องมันเป็นงี้ มันรู้ว่าเธอชอบคนตลกก็เลยต้องฝึกเล่นมุกตลอดฝึกเล่นมุกตลอดฝึกเล่นมุกตลอดไม่รู้ว่าเธอจะชอบมันไหมถ้ามันไม่คนไม่ค่อยตลก